แสงแดดตอนกลางวันที่ร้อนแรง ส่องผ่านท้องฟ้าเป็นสีฟ้าสดใส แต่เมื่อเวลาเดินผ่านไป ตกเย็น แสงแดดกลับเปลี่ยนสีทำให้ท้องฟ้ามีสีสันที่ต่างออกไป เราสามารถทำการทดลองเพื่ออธิบายปรากฏการณ์ธรรมชาตินี้ได้ เทน้ำใส่ตู้ปลาใบนี้ ส่องผ่านน้ำด้านบน เหมือนเวลากลางวันที่พระอาทิตย์อยู่บนหัวของเรา เราจะมองเห็นลำแสงของไฟฉายมีสีเหลืองขาวส่องสว่าง จากนั้นค่อยๆเลื่อนไฟฉายลงมาด้านข้างตู้ปลาทำมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เหมือนเวลาพระอาทิตย์จะตกดิน แสงที่ส่องผ่านน้ำจะกลายเป็นสีส้มอมชมพูอ่อนๆ คำถามไม่ได้อยู่ที่แสงหรือไฟฉาย แต่อยู่ที่สารปริศนาชนิดหนึ่ง ซึ่งนักทดลองใส่ลงไปในน้ำเปล่าที่เอามาเทใส่ในตู้ปลา เราอยากรู้ว่ามันคืออะไร และช่วยทำให้สีของไฟฉายเปลี่ยนไปได้อย่างไรกัน